สวัสดีครับทุกคนครับเรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะครับตอนนี้การแข่งขันแต่ละซีซั่นก็มาถึงรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับในคลิปนี้จะพามาดูการแข่งขันซีซั่นที่ สามสิบแปด คู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับเป็นการพบกันระหว่างคุณโอมพบกับคุณเลียวนะครับแมตช์แรกที่บ้านคุณเลียวเนี่ยคุณโอมชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเรามารับชมแมตช์ที่สองกันต่อครับ
สวัสดีครับ ผมโอม Latthawat ครับ ฝากติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเรียวจาก Project King ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งคุณโอมมากับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จิลฟานไดกับฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์นะครับแบ็กซ้ายเลนาโรดี้ครับแบ็กขวามาโกสคาฟูนะครับปาติกเวล่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนก็มีพาวเวลเนเวตกับเดวิดเบคแฮมนะครับลุคกุลิตเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับส่วนคู่ซูน่าจะใช้เป็นคาวไฮลูมินิเก้ยืนคู่กับปีแอร์อเมริกออบามยองนะครับ ค่าพลังทีมเนี่ย สี่พันสามร้อย เป๊ะเลยนะฮะท่านผู้ชมฝั่งของคุณเลียวนะครับก็มากับแผนเดียวกันโค้ชคนเดียวกันนะครับผม สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกยูริสนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเวอร์จิลฟานไดกับคาริสปูโยนะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าเหมือนกันนะฮะมิดฟิลด์ตัวกลางกับตัวรับนะครับผมก็มีเดวิดเบคแฮมกับแฟรงค์ไลการ์ดนะครับลูกลิตก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคูซูน่าก็ยังใช้เป็นคาไฮลูมินิเก้ครับยืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสครับคู่นี้จัด iconic moment กันมาชุดใหญ่เลยทีเดียวครับกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าคะแนนแต่ละทีมยังไม่ห่างนะครับโอกาสการเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยยังเปิดกว้างนะครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งคุณโอมเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีเข้มนะครับโมเดลของบาร์เซโลนาครับส่วนคุณเลียวก็มากับชุดสีขาวนะครับโมเดลของลิเวอร์พูลครับจังหวะแรกมาที่ตอเรสครับรอจังหวะนิดนึงครับแล้วดึงกลับมาแล้วหลบบาวเออร์ได้แล้วมีโอกาสได้หวดลูกนี้ ยังไปติดเซฟจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ ได้ทักทายก่อนเลยครับคุณเลียวเป็นจังหวะได้เปรียบของคุณโอมครับได้เล่นต่อครับลูมินิเก้ฝากไว้ที่ตอเลสเหมือนกันครับคืนมาที่เวล่ากลับมาที่ตอเลสเบิร์นไปที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้พลิกหลบได้ครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ทำบอลทะลักไปครับไม่มีมุมได้ยิงฮะแข่งกันไปแล้วแมตช์หนึ่งนะครับน่าจะรู้ทางกันแล้วนะฮะกุลิตพลิกมาให้กับลูมินิเก้ครับฝากไว้ที่ตอเลสเบิร์นคืนลูมินิเก้แล้วไหลแทงคืนให้กับตอเลสอีกทีหนึ่งครับได้หัวตรงนี้ชนเสาครับ โอ้ ติดเซฟหนึ่งลูกนะฮะชนเสาหนึ่งลูกครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับคุณเลียว โอ้โหนี่จะแก้แค้นได้หรือเปล่าครับ แมตช์แรกที่บ้านของตัวเองก็แพ้คุณโอมไป หนึ่งศูนย์ นะครับเอาละครับคุณเลียวจะทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเวล่ายัดมาให้กับลูมินิเก้ลูมินิเก้จะจ่ายให้กับตอเลสแต่ว่าโดนประกบอยู่ครับเลือกไปที่เวล่าครับเวล่าคืนมาที่ตอเลสตอเลสตอกส้นมาที่เบคแฮมเอาแล้วคว่ำไปแล้วครับไปเข้าทางเฟอร์นันโดตอเลสเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหกลายเป็นดีครับ จังหวะเบคแฮมจะง้างปั่นแล้วนะฮะโดนเบคแฮมบาวเออร์เนี่ยชนคว่ำในกรอบเขตโทษแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ครับแต่ว่าบอลมาเข้าทางเฟอร์นันโดตอเลสครับดูครับดูครับไม่ฟาวล์นะฮะ แล้วมาเข้าทางตอเลสครับ กลายเป็นดีไปท่านผู้ชมหัวเต็มข้อเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับ ดูฮะตอกส้นมาให้กับเบคแฮมครับเบคแฮมเนี่ยค่าพลัง เกือบเต็มหลอดแล้วนะครับตั้งใจที่จะปั่นไปที่เสาไกลแล้วนะฮะแต่โดนเบคเคนบาวเออร์เบียดคว่ำไปก่อนนะครับ แต่ว่ากลายเป็นดีครับมาเข้าทางเฟอร์นันโดตอเรสครับ หนึ่งศูนย์ ครับคุณเลียวขึ้นนำไปแล้วครับจากเฟอร์นันโดตอเรสนาทีที่สิบแปดครับเอาละครับเกมเนี่ยเปิดแลกกันอยู่แล้วนะครับแล้วมีประตูเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยน่าจะเดือดกันมากกว่าเดิมครับมาดูจังหวะเกมรุกของคุณโอมครับเบคแฮมยัดมาให้กับลูมินิเก้มีช่องก็ขอสองครับโอ้ชนเสาโอ้ติด skill rising shot ครับแล้วไปชนเสาครับยังไม่มีดวงครับคุณโอมยังตีเสมอไม่ได้ครับ โอ้น่าเสียดายครับ จริงๆคุณโอมก็ใช้นักเตะ Iconic Moment หลายคนเลยนะฮะแต่ว่าเลือกที่จะใช้โมเดลของบาร์เซโลนาซึ่งชุดนี้ไม่มี Iconic Moment ของบาร์เซโลนาเลยนะฮะ ก็เพื่อจะไม่ให้ค่าทีมเกิน สี่พันสามร้อย นะครับ ลูมินิเก้ครับพลิกพลิกโดนเบียดอยู่ครับตวัดไปด้านขวาครับอาโนเติมไม่ทันครับบอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณโอมครับได้ทำเกมลุกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับแต่แก้ตัวใหม่ฮะเวียร่าไปที่กุลิตครับ ที่ตอเลสตอเลสฝากไว้ที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้ตอเลสวิ่งไปแล้วครับกุลิตจะคืนให้กับตอเลสครับติดเวียร่าครับเอาละฮะคุณเลียวตัดเกมได้ครับพอตัดได้ก็รอสวนฮะแผนนี้ต้องสวนอยู่แล้วครับแผนเดียวกันด้วยนะครับเวียร่าครับเวียร่าจะยัดเข้าไปแล้วก็ติดเวียร่าฝั่งนี้ครับเวียร่าฝั่งนี้ได้บอลนะแล้วเวียร่าฝั่งนู้นก็วิ่งลงไปตั้งรับครับเวียร่าฝั่งนี้ยัดไม้ให้กับกุลิตครับเวียร่าฝั่งนั้นรอไปตั้งรับครับ <laughs> เวียร่าฝั่งนั้นยังบังคับอยู่โอ้โหสุดท้ายจะแทงทะลุช่องครับคุณโอมไม่ผ่านครับ เอาละครับเป็นจังหวะของคุณเลียวบ้างครับ กุลิตครับเบิร์นไปที่ตอเรสตอเรสลูมินิเก้ครับมาอยู่กันสามคนครับโอ้โหสีดำเจ็ดคนครับสามต่อเจ็ดครับต้องรอเพื่อนครับอาโนเติมขึ้นมาลูมินิเก้ลูมินิเก้โอ้โหมีมุมครับขอปั่นด้วยซ้ายโอ้โหชนสามเหลี่ยมโอ้โห โอ้คู่นี้ชนเสาชนเสาชนคานครับ โอ้โห โอ้ยังไม่ได้ประตูเพิ่มครับเอาละมาดูจังหวะของโดมครับฝากไปที่กุลิตครับกุลิตยกมาให้กับลูมินิเก้แต่แล้วยิงชนเสาอีกแล้วโอ้ โอ้นี่ผมเดาว่าชนเสาชนเสาจริงๆครับโอ้ อะไรกันครับคู่นี้แข่งกันชนเสาครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับคุณเลียว ตอเลสตอเลสอ่ากุลิตครับกุลิตมาที่ลูมินิเก้ตอเลสปั่นโอ้โหติดมือถ้าไม่ติดมือชนคานอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแน่แล้วตอนนี้สี่สิบห้านาทีครบแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วไม่มีทดเจ็บด้วยนะครับทดศูนย์นาทีนะฮะดูครับจังหวะปั่นโอ้โหดูวิถีของบอลแล้วเนี่ยถ้าไม่โดนมืออาจจะโดนสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะฮะ แม่ไปออกรายการซูเปอร์เทนได้นะครับแข่งกันยิงชนคานครับ อาโนครับลูกสูตรครับเปิดมาที่เสาไกลแล้วไม่ถึงครับไม่ได้มงครับเวียร่าเก็บได้ครับเวียร่าโดนเน็ตเวทแย่งไปแล้วต้องเคลียร์หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับโอ้โหก็แลกกันสุดมันนะฮะท่านผู้ชมมีโอกาสยิงกันคุณเลียวยิงไปห้าครั้งเข้ากรอบสองครั้งนะครับ คุณโอมยิงไปสองครั้งนะครับผมชนเสาทั้งสองครั้งนะครับ สกอร์เนี่ยคุณเลียวยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ กรณียิงชนเสาชนคานเนี่ยถือว่าเป็นการยิงไม่เข้ากรอบนะครับ เอาละครับมาชมเกมในอีก สี่สิบห้า นาทีครับแมตช์นี้คุณเลียวจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือเปล่าครับหรือว่าคุณโอมจะกลับมาได้ในครึ่งหลังนะครับแบ็คแฮมจะโยนยาวครับไว้ฉลับแต่ก็ยังกลายเป็นดีฮะกุลิตกุลิตมีช่องแต่ยังไม่ขอยิงครับจะจ่ายให้กับวีล่าครับฉลับแต่ก็ยังกลับมาเล่นบอลได้ต่อครับไลกาดฝากไว้ที่อาโนอาโนแล้วแทงคืนให้กับไลกาดครับไลกาดข้างในมีตวัดเข้าไปด้านในติดเซฟพิกฟอร์ดครับ โอ้เอาละฮะเป็นจังหวะของคุณโอมบ้างครับดูมินิเก้มีชี้ของบอลสองคนครับ เวียร่าครับดึงช้าไว้ก่อนครับด้านขวามีแต่ว่าเลือกมาตรงกลางครับบูโน่ ฟาร์นันเดสบูโน่บูโน่จ่ายมาที่ตอเรสครับตอเรสพลิกเข้าซ้ายครับแล้วคืนมาที่บูโน่บูโน่ตวัดแหมจะง้างยิงนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าติดบล็อกครับ ยังได้อยู่ครับโรดี้เติมขึ้นมาพอดีเลยฮะเน็ตเวทเน็ตเวทโอ้จะหลบกุลิตไม่ผ่านครับ เอาละเป็นจังหวะของคุณเลียวอีกครั้งหนึ่งครับกุลิตกุลิตดึงช้าครับ เปลี่ยนไปด้านซ้ายเลยฮะโรเบโตคาร์ลอส ตรงกลางเนี่ยกระจุกอยู่เพราะว่าแผนเน้นตรงกลางกันทั้งสองคนเลยนะครับแผนเดียวกันนะครับ บางจังหวะก็ต้องทางไปด้านข้างบ้างนะครับกุลิตครับยัดไปให้กับลูมินิเก้ลูมินิเก้มองหาตอเรสครับตอเรสแตะแล้วจะคืนให้กับลูมินิเก้ได้ผลด้วยครับยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม สองศูนย์ ครับไม่ชนเสาแล้วครับลูกนี้ โอ้ โอ้ลุงลุมครับ ดูครับ เล่นกับตอเรสแล้วตอเรสคืนยิงจังหวะเดียวเลยครับยิงไปที่เสาแรกเลยนะครับโอ้โหพิกฟอร์ดครับปัดไม่ทันครับ เอาละฮะดูเหมือนว่าคุณเลียวจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือเปล่าในแมตช์นี้ครับเป็นการยิงที่หมดจดทีเดียวครับยิงโอ้โหเฉียวเสานิดเดียวเท่านั้นเองครับเบียดเสาเข้าไปเลยครับสวยงามครับดูมินิเก้ยิงประตู หนีห่างให้กับคุณเลียวไปอีกหนึ่งลูกครับ แต่ว่าเกมยังไม่จบนะครับแล้วเล่นเร็วเลยครับคุณโอมมาที่ฟอร์นันโดตอเรสเอาแล้วครับได้มาหนึ่งลูกครับ โอ้จากจังหวะเคลียร์ครับ แม่ต้องได้บ้างครับกำลังใจต้องกลับมาครับแบบนี้โอ้โหดูท่าดีใจครับท่าดีใจโคตรสะใจตัวเองครับดูครับแล้วก็เบ่งพลังเรียกพลังจงสถิตแก่ข้า <laughs> สวยงามครับ เนี่ยเล่นชิงกันแล้วแทงทะลุช่องมาครับ แม่แตะนิดนึงเอี้ยวตัวไปด้านขวานะครับเพื่อยิงเปิดมุมครับแล้วได้ผลฮะ จากจังหวะเคลียร์นะครับเอาละครับคุณโอมกลับมาได้หนึ่งลูกครับ อย่าห่างไปมากกว่านี้ฮะ การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยสำคัญทุกแมตช์นะฮะ ถ้าแพ้ก็อย่าแพ้เยอะนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็เสมอก็แบ่งแต้มกันไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคะแนนเท่ากันเนี่ยก็จะต้องวัดกันที่ประตูได้เสียนะฮะ เราจะเอาที่หนึ่งและที่สองของกลุ่มเข้ารอบสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมชิงกันไปแล้วมีมุมครับตอเรสจะง้างยิงแล้วครับติดบูโน่ ฟาร์นันเดสครับลงมาช่วยเกมรับครับแหมเหมือนเรื่องจริงเลยนะฮะ คาฟู ดึงช้าไว้ก่อนครับคุณโอม มาที่เวียร่าครับ ไปที่เบคแฮมครับเบคแฮมจับบอลช้าครับเสียบอลไปแล้วฮะคาร์ลอส เบคแฮมฝั่งนี้ฮะ คาร์ลอสยัดมาที่เวล่าเวล่าฝั่งนี้จ่ายมาฝั่งขวาครับ ไหลกาดเวล่าแล้วเวล่าฝั่งนั้นก็วิ่งดักอยู่ครับกุลิตกุลิตแทงมาให้กับตอแรกแต่ยิงอีกแล้วโอ้โหสามหนึ่งครับโอ้โหไปแล้วครับ โอ้ คุณเลียวก็ไม่เบาเหมือนกันครับ โอ้จังหวะทำเกมนะครับเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแล้วมาตรงกลางแล้วแทงครับดูครับมีตัววิ่งหลอกด้วยนะฮะ หมดจดครับ แผนแบบนี้ต้องชิ่งแบบนี้แล้วแทงทะลุช่องนะครับ ดูครับ กุลิตครับนี่มีบทบาทสำคัญเลยนะครับประตูนี้ฮะกุลิตทั้งจังหวะวิ่งหลอกแล้วก็จังหวะแอสซิสต์นะครับ เอาละครับ คุณเลียวหนีไปอีกหนึ่งลูกครับ สามหนึ่ง ครับ ตัวสำรองคุณเลียวเนี่ยมีสองคนนะครับมีโรนัลโดกับอิเนียสตานะฮะที่เหลือเป็นบอลขาวหมดเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวค่าพลังทีมเกินนะครับแล้วตอนนี้เปลี่ยนลงมาทั้งสองคนแล้วนะครับโรนัลโด Iconic Moment กับเอเดสอิเนียสตานะครับ Iconic Moment เช่นกันครับ เอาละครับจะมีผลต่อรูปเกมยังไงบ้างหรือเปล่านะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีฮะ เป็นจังหวะของคุณโอมแต่ว่าจ่ายบอลล้นไปครับ บอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณเลียวครับบอลอยู่ที่ไลกาดครับมาตรงกลางที่วีเอร่า วีเอร่ายัดไปไกลๆให้กับดูมินิเก้ฝากไว้ที่โรนัลโดครับแล้ววิ่งนำทางไปสองคนครับยังไม่ได้ตำแหน่งครับจะคืนให้กับโรนัลโดครับติดเบคเคนบาวเออร์ ยังพอมีเวลาสำหรับคุณโอมนะครับแต่ทำเกมลุกขึ้นมาครับโอบามยอง โอบามยองครับเล็งหาตอเลสอยู่ไกลครับต่อส้นมาที่วีเอร่าครับจะคืนให้กับบูโน่ ฟอร์นันเดสครับเหมือนเป็นจังหวะ ฟาวล์นะฮะ เป็นจังหวะได้เปรียบไปแล้วนะครับแต่พอกุลิตไปแย่งบอล บูโน่ ฟอร์นันเดสได้ก็ต้องหยุดเกมครับ เบคเคนบาวเออร์ครับระยะนี้ก็คงต้องยัดเข้าไปด้านในครับเน็ตเวทจับได้แล้วปั่นด้วยความติดบล็อกครับตรงนั้นมีผู้เล่นเพียบเลยนะฮะแต่บอลยังมาเข้าทางบูโน่ ฟอร์นันเดสครับเน็ตเวทคืนมาที่บูโน่ ฟอร์นันเดสหัวด้วยซ้ายโอ้โหทางเสาไปนิดเดียวครับ โอ้โมโหเลยครับว่าปล่อยให้ยิงได้ยังไงครับฮุโกเยลิส ดูครับบูโน่ ฟอร์นันเดสครับเก็บได้และจังหวะแรกแล้วฝากไว้ที่เน็ตเวทนะครับรับคืนมาแล้วยิงหวดด้วยซ้ายครับ โอ้ทำได้แค่เฉี่ยวเสาไปครับท่านผู้ชมยังไม่เข้ากรอบครับ ถ้าหากคุณเลียวเอาชนะแล้วก็เก็บสามแต้มได้ในแมตช์นี้นะครับถือว่าโอกาสการเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยสดใสทีเดียวนะครับ แต่รอบแบ่งกลุ่มก็จะมีสองทีมเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะครับสองทีมก็จะตกรอบนะครับ เบคแฮมครับมาที่ไลกาด เด่นเป็นสามเหลี่ยมให้กับเอเนสตาครับ ลูมิเก้คือมาที่เอเนสตาครับแล้วโอ้โหไหลมาให้กับโรนัลโดได้ยิงชนเสาอีกแล้วโอ้โห ชนเสากี่ลูกครับแมตช์นี้ นี่แข่งกันยิงชนเสาชนคานหรือเปล่าครับเนี่ย มาดูเกมลุกของคุณโอมครับบูโน่ ฟาร์นันส์อ้าวจ่ายไปติดเบคแฮมครับเบคแฮมเจอกับเบคแฮมครับเบคแฮมชนกับเบคแฮมครับ เอาทางเวียร่าครับเนตเวดยัดไปโอ้โหโอบามิยองครับไปรอบอลไกลเลยนะครับติดปูโยครับทดเวลาสามนาทีครับ คุณโอมกำลังจะเก็บสามแต้มได้แล้วเป็นบอลของคุณโอมด้วยครับโรนัลโดไม่รีบครับรอโรเบโตคาร์ลอสครับเติมขึ้นมาคาร์ลอสวนฮะแล้วผู้ตัดสินก็อมนกหวีดเป่าหมดเวลาการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับถือว่ายิงกันสุดมันนะฮะตัวส่วนใหญ่ก็ไปชนเสาชนคานสุดท้ายเป็นฝั่งของคุณเลียวเอาชนะคุณโอมไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับโอกาสการครองบอลก็มากกว่านะครับ ห้าสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสยิงไป แปด ครั้งเข้ากรอบ ห้า ครั้งนะครับผมสรุปตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะครับคุณเลียวมี เจ็ด คะแนนนะฮะคุณโอมมี หก คะแนนนะครับก็ถือว่ายังเหลือการแข่งขันอีกคนละสองแมตช์นะครับแล้วฝั่งของคุณเนียยังไม่มีการแข่งนะครับผมก็ต้องรอดูกันจนแมตช์สุดท้ายนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ